เรือ
คุณบ่
ได้ซั่นนะเอาไว้นี่ก็ได้เพิ่นสิใช้ได้มื้อนี้นี่นะออก
ปะนี่ก็ได้
สาวแต๋วเอ้ยอยากได้อยู่บ่กำไง
เลย ง่ายแล้ว
ไงเด้อ
<laughs>
อยากได้อยู่บ่
บ่
เอาบ่กำไง
บ่ บ่งาม
มันมองนะ
บ่เต็มจักเทื่อพี่น้องไอ้กลุ่มน้อยๆนี่ก็
มันจังคือมันจังขึ้นเนาะ
เลย
ผู้
อืม
โอ้
จ้ะ
ผู้มาล้างน้ำพี่
มาแล้ว
อือ
พ่อแม่พี่น้อง เปิดภาพมากับพ่อแม่พี่น้องเลยอยู่ที่บ้านสาวแต๋วเนาะ กลับทักทายสบายดีสบายดีบ่ว่าจะเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้เนาะทางบ่าวตาก็ได้เป็น คือว่าได้ มาถ่ายตามในทางสาวมุกเพิ่นมื้อนี้ทางสาวมุกเพิ่นเนี่ยมื้อนี้เนาะ เป็นเด็กเวียกกรุกกัวอยู่นี่ ลุยแต่เช้าอีดีนี่ โอ้ข้างบ้านพวก มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ ประเทศประตูว่าวันนี้เนาะ สบายดีทางวาไรเนาะ
เออ
โดยสบายดีครับเนาะ
เออ
มาแต่เช้าเลย
โดย สิลุยสิเฮ็ดหยังสิสร้างที่ดินบ่สบายดีเด้อ
สิชวนขี้หินไว้
กินข้าวเช้าแล้วบ่เนาะ
นาง
ภาษาเดินทางมาซื้อ
เลย ใจ
จางปิ้งยังละปิ้งตับบ่คือหัวใจก็บ่ฮู้ โอ้ย ไวเนาะบ่ไรเนาะ
โดย
เอาเลยเนาะ
แม่น พอดีท่วมหัวว่าไล่เลยบัดนี้พี่น้อง
ตัว คักแต่สาวแตวนี่
เลย
เพื่อเทคานเทิงนี่
ทีข้านเนี่ยพอดีงามเนาะบ่ไรเนาะ
โดย
ดีคักเลย บัวบ่นี่
ชวนชายด้วยชวน
ตัว บัวใหญ่งามคักดีนี่
อ๋อนี่บ่
เครื่องไฟเข้ามาพี่บ่
ลองมึงดูชวนใหม่เฮาครับ
เพิ่นนั่นทอคืนนี่บ่สาวแตวนี่นะ อ๋อโดย สาวแตวนี่ไม้นี่เด้อ
มาผู้เดียวบ่มื้อนี้
สายเดียวอะไร
สายเดียวเนาะ
แม่นมื้อนี้กับพาวได้บ่อะไรมื้อนี้
เป็นได้ได
เอามื้อนี้บ้านเฮาแปลงทางมื้อนี้
แบ่งทางโอ
แม่น้ <laughs> เฮ็ดทางมื้อนี้
โดยโดย เจ้าจะเมื่อเฮ็ดทางบ่มื้อนี้
แม่น
โดย
ว่า บ่มีนะ
โดย
มีแต่ไฟเนาะ แต่สีมันออกมาพอดีเนาะ ประตูวันได้สแตน
หึ
วันนี้บ่ประตูนี่
แม่น
นี่เด้เพิ่นเฮ็ดดักใหญ่ไว้เด้
ลักใหญ่
ได้
เชิญ
งามดีเนาะอันนี้
โดย
อ๋อเพิ่นตกแต่งบัวแบบ อันนั้น แบบอลังการนะ
โอ้มีเฮือนสแตลเป็นครั้งแรกครับทางทีมงานน่ะ
โอ้เนาะ
ที่ได้
กำแพงแบบ ใส่บัวนี่เลย
ได้
ครับ งามเลยสอบแต่คือว่าโอ้ยเบิดเท่านี้เนาะ
ได้
โดย
มาอะไร ยังมีไผมาบ่สอบแตว
ยังอยู่
บ่ถากับบ่ไล่เป็นคนแรกบ่นี่
เลย
ได้
เนาะ <laughs> ชิ
เอ้ยเบาๆหน่อย
<laughs> เต็มที่แล้ว
ดินมันออกมาทางพี่น้อง
เออ
ตักเถาะ
พวกมันนั่นเนาะ มันบ่หลายปานใดนะ กำลังให้ทั้งตู้แจวเพิ่นออก แห้ง
ออก
หรือออกกำลังกายตอนเช้า
ตอนเช้า
พอดีแหละเนาะ
เลย
<laughs> มันบ่หลายปานใด
พอดี
อยากซอยเพิ่นก็มันบ่หลายหั้นนะ
เลยพอดีเพื่อออกแล้วก็อาบน้ำเนาะจะ
เลย
<laughs> มีแห้งเนาะตอนเช้า โอ้พี่ได้เนาะดินทรายพี่ได้เนาะ
แม่
ตอนฮอดดินทรายจังซอยเรา
ชายนี่ก็ชวนมาใช่ไหม
ฉันคือกัน
ต้องกับวันนี้เนาะต้องกับต้น
ตอบเข้าหากัน
เลย
ทางพ่อช่างเพิ่นยังบ่มาเนาะ
ยังเลย
เป็นจังได๋สาวแต่อันย่อโรงเรียนเมื่อวานนี่ ถือว่า เอาขึ้นหมดทุกต้นเลย
เลย ภูมิใจ
ดีใจดีใจเนาะ
เลย
สิได้โรงเรียนใหม่บ้านสาวแตว
แต่ทางบ้านบ่ได้นำนะพี่น้อง
มา
ดีใจเนาะ
เลย
<laughs> บ่ไล่ก็
เนาะ
ดีใจนำบ่ไล่เนาะ
เนาะ
พอบ่ไล่เพิ่นมาอยู่บ้านนี่เด้เนาะ
แม่น
เพิ่นบ้านเดียวกับบ่าวถาแต่ว่าเพิ่นมาเอาเมียอยู่พี่ มาเอาเมียอยู่พี่ก็เป็นคนบ้านนี้นะบ้านนี้
แม่น แต่ว่า ไอ้ท่านได้เฮ็ดใบยุ่งง่ายแล้วครับ
เออยังอยู่พุ่นอยู่
ยังอยู่เฮ็ดอยู่เพราะว่าไอ้เฮ็ดสัมมโนวังหนึงนี่ก็ข้อยก็ยังเมื่อ เฮ็ดอยู่
เจ้าก็เมื่อนั่นอยู่
แม่น
โอ้ยังเด้อสเนาะ
ยัง
ยังบ่ทันนั้น ได้ ยังเข้าสำมะโนอยู่บ้านเฮาอยู่
แต่ว่าเพิ่นเอาลงมาให้แล้วบ่
ยังอยู่บ่ได้ยังอยู่
ยังบ่ อ๋อ นั่นแหละอันที่ข้อยมาเฮ็ดน่ะคือว่า ข้อยมาเฮ็ดแล้วข้อยเฮ็ดใบยุ่งง่ายมาพี่
โดยโอ้เจ้าสิ เป็นไปยุกไล่ยุกง่ายมาพี่เลยมัน
แม่น
ได้ ซื้อเป็นเงินเป็นข้ามไหมเนาะสาวแต๋วเนาะ
เลย
สิได้เลยเนาะ
โอ้ดังเลย
อืม
2 ล้านปลายพุ่น
อืม
2,200,000
อืม
2,200,000
2,200,000
แม่น
อืม
ๆสร้างเพิ่นกำลังมาผู้หนึ่งพี่น้อง
สร้างเพิ่นบ่ อืมเพิ่นมาดูแต่เช้าเนาะ
นี่ก็สร้าง กำลังมาผู้หนึ่ง
โอ้
เออบ่แม่นเพิ่นสิเข้าไปโรงเรียนก่อนบ่เพิ่นว่านะบ่แซ่
สร้างก็มา
แม่น
อ๋อ สร้างเพิ่นสิเข้าไปโรงเรียนก่อนพี่น้อง
เพิ่นสิเข้าไปเฮ็ดโรงเรียนบ่สาวแต๋ว
โดย
สาวแต๋วเลยค่ะ อยู่พี่บ่
ก็คือจะอยู่พี่แหล้วเฮาไปหยังเฮาก็
อืม หรือว่าเพิ่นย่อได้เด้เนาะ
เฮาช่วยเพิ่นบ่ได้ดอก
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหรือว่า
ไปแต่งกิน
แล้วแล้วบ่หวาน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่หวานนี่
เลย
มื้อนี้ก็เฮ็ดคือเก่านะเพราะว่า
อืม
นี่ก็เฮ็ดคือเก่า
แม่
หันเพราะว่าให้พอสร้างได้เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้แต่งเป็นหน่วยเป็นหน่วยบ่
บ่ฮู้นำเพิ่น
อืม
น่าสิรวมกันเลย
อ๋อ
บ่เห็นเพิ่นว่าจั่งใด
อ้าวบ่ไล่เจ้าจับกล้องให้ข่อยนะ
อะ
ข่อยซอยสาวแต๋วเพิ่นก่อน
อะช่วยเอาเด้อ ออกแรงงานเนาะมาแต่เช้า
เอา เนาะ เอาเสียงส่วนกันเด้อ
ย่านมันจัง ขับรถมาแต่เช้า
อืม อ๋อจังเติบได้บ่ไรเอ้ย
จังเติบ
แม่ อ๋อ เอาเติบอยู่ อ่ะสำบายดีเด้อทั้งช่องสมุกแล้วก็ช่องบ่ไล่เนาะ
โดย
เออ
ว่าช่องสาม
เอ้าข่อยถ่ายให้เมียข่อยได้บ่ไร
อ๋อ
<laughs> ช่องข่อยเอาไว้ที่หลัง
เห็นทั้งว่าทางทั้งว่าเป็นในสมุก
โอ้ช่องข่อยเอาไว้ที่หลัง
อ๋อโดย
ถ่ายทางสมุกเป็นยากลูก
สามมุกอยู่เฮือนแต่ว่าช่องมาพี่เนาะ
จะส่งมาพี่
โดย
เมื่อไรเนี่ยบ่ได้ยากก็มานำกัน
จักปีแล้วลูกอะ
โอ้ยตาจะหาจักปี หากัน7 เดือน
โอ้เสร็จแล้วเนาะ
คือฮอดบุญที่สองนี่ไปกับ8 เดือนพอดี
โดย
ครับพอดี พอดีนั่นไหมบ่ได้ ยังยากอยู่เนาะ
โดย
เฮาสิไปผ่าโรงเรียนกันยังปีกว่า2 ปีนี่เนาะ
แม่
ดังเทรนสาวแต๋วอันดินทรายนี่ อันดังเทรน
ล้านปลายบ่
ฮะ นั่นตายวะ
เลย
อืม ซื้อเป็นเงินเป็นคำจะได้นี่ ก้อนคำได้บ่ไรเอ้ย
เนาะ
ก้อนคำมันเพิ่นจะขายได้เนาะ
แม่น
เป็นบ่สแตล
แม่น
เพิ่นดูดมาแต่น้ำคลองบ่ได้นี่ กินแห่ปีกายนี่เบิดได้บ่ไรเอ้ย ปีกายนี่เพิ่น
ในสวรรค์นี่บ่
แม่นโดนตบนะเพิ่นเพราะว่า มันนัวแล้วค่ะ น้ำมันอหย่างไรเพิ่นว่านะ
อืม
บางบ่อนมันก็เบิดแล้วนะ คือว่าเราดูดตลอดเนาะ
อืม
ประตูจังแมตทางสแตล
5 เม็ด 5 เม็ด
ประตูนะ
เลย
5 เมตรแต่พอดี ใหญ่ ใหญ่เพื่อไว้รถคือเรือนบ่ทารถ บ่แล้ว รถใหญ่เวลาเฮา สร้างดินสร้างหยังนะบ่ไร
อ่า
มันเข้าเนี้ย มันจ่อนะมันจ่อได้แล้วมันเข้าตะปูนี่ มันออกมาพ่นออกมาข้างนอกพี่ ที่บวมนะ
อ่า
ยากอยู่ โอ้นั่งสแตลเพิ่น
ขึ้นเก็บขึ้นแล้วอย่าให้เรือ ให้สแตลเพิ่นออกกำลังกายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มันบ่หลายปานใดก็ได้ ให้ทางสแตลเพิ่นออกซะ
คนนี้แล้วเพิ่นมาชวนเอาบ่เนาะ
เลย
มันเจิญลงมา นี่ขุดดินทราย ใช่นี่เพิ่นสร้างมาแต่ซิโนเพิ่นบ่ได้เขตนี้นะ
บ่ฮู้คือกันเป็นทางบ่าวดีเพิ่นสั่งมาว่า
โดยยันบ่าเพิ่น น่าสิมาในทางเดียวกันนี่เนาะ
แม่น
เพราะว่าทางนี้มัน บ่มี หมดเอาเด้เนาะ
เพราะว่าแถวนี้ก็ถ้ามารถแบบว่าสร้างรถแถวนี้เพิ่นก็ลงเอาอยู่สวรรค์คือเก่า
โดย แต่ว่าทางนี้น่ะข้อยว่าน่าจะแพงกว่า ทางบ้านข้อยอยู่ทางบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันไกลเด้
แพงกว่าอยู่แล้ว
ต้องขอโทษสแตลดินชายวันนี้กัน ได้เหืออยู่บ่ได้หรือบ่เหือนะ
บ่
ยังอยู่
เลย
ดูสิ
เจ้าคือบ่เอาอันตัวนี้บ่าวถา
ไป
เจ้าคือบ่เอาวักนี้ กดดู เอาตัวนี้ตัวเลขห้ามันจังเห็นแจ้งที่
มันจะไงเหรอ
เห็น
เอาหูปก่อนได้บ่นะเราจะกดบ่ได้เหรอ นี่ครับคือต้อนทั้งนั้นเลยบ่ได้บัดนี้ทั้งนี้พอแล้วพุ่นนะ เพราะว่ามันกระจายกันทั้งนี้เนาะสแตลเนาะ
โดย
มันนั่นกัน
อ้วก
คนก็ถูกกับบุปาน
แรงเสา
โอ้ ถึงนี่ไปนี่ก็ เป็นโทษแล้วโทษตั้งแต่แล้ว
อะไรนะทางบอดี้เพิ่นบอกว่านี่400,000ปลายบ่
ที่เชิญหาบ่
ประมาณนี้แหละ เราจำบ่ได้ประมาณนี้แหละ
ตัวบ่ แพงอยู่เด้ 450,000บ่
แม่น
แพง
ที่บัวตัวหน้า10มันมีหน้า10กับหน้า12เลย หน้า10น่ะ
อันนี้ 60บ่
อันนี้นะ
แม่น
บ่โมเห็นมันมีหน้า40กับหน้า
50
50อันนี้น่าจะเป็นหน้า40
เอ้าแทกวานนี่
ตัวนี้50ตัวนี้40
50
ตัวนี้50มันมี40กับ50 บัวใหญ่นะบ่ล่ะ
แม่น
แล้วกับตัวน้อยน่ะมันมีหน้า10กับหน้า 12บัวที่เพิ่นใส่เลยกัน
เด้อ
ทางขอบมันนะ ไปนี่ก็ เอากระดาษทรายแล้วแต่ล่าง มาแล้วก็กระดาษทรายถูเพิ่นบอก ทาสีเพิ่นเนี่ยป๊าด
นะ
เดี๋ยวมา อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดไว้เด้เฮ็ดไว้แต่ขี้ดินมันเกาะ
เบิดอะไรทุกอย่าง เรื่องสเตลผู้เดียว ดูดีก็โม่วันนี้พี่น้อง
เด่นกว่าหมู่
จา
เล่นกับหมู่
กที่ว่า
ทุกข์กว่าหมู่
ทุกข์ก็โม่พี่น้องเอ้ย
กลายเป็น
กลายเป็น
เด่นกว่าหมู่
เด่นก็โม่โอ้ย
เลย
เล่นกับหมู่
ดีใจน้ำ
โอ้
เอ้ย
ดีใจน้ำ เออ
หรือว่า จังซี่แหละเพิ่นว่าเนาะ
เออ
หลังจากที่หมุนฮะหมุนก่อนไม้ ตอนเช้านี่
แม่น
เป็นว่าสาวแต๋ว
แม่น
สำนี่
ส่ำนี้นี่ได้ละคันเป็นโลก็ได้ประมาณ2 โล
โอ
ไปก็แต่
้
5 โมง 6 โมงพู้นแหล้วเนาะสแตว
โดย
ไปแต่ 5 โมง
5 โมงพี่น้อง
โดย แต่5 โมง ถือว่า
เห็นทางยางนี่ไปก่อนโลด
โอ้ เดี๋ยวไปใกล้ๆคันพุทธะ5 โมงไปแล้ว
ไป แจ้งอยู่ก่อหน่อไม้
แจกอยู่กอทำไม
อยู่ไสไปอยู่ไสนี่
พูนอยู่โคกไกล้
โอ ไปผู้เดียวบ่นะ
แม่น
บ่ได้คิดย่านคิดหยังอีก
ย่านแต่อดเอา
คือบ่ได้กับความย่านมันเฮ็ดให้ แบบมันจำเป็นเนาะ
แม่น
แบบมันบ่ย่านหยังเลยนะบ่แล้วก็
จนบ่คิดย่าน
ก็ย้อนความจนนี่แหละจังเฮ็ดให้
ความทุกข์ยาก
หายยากนะบ่คิดได้นะว่า
แม่
ย้านนั่นย้านนี่
คืออันทางสาวแต๋วนี่ก็โอ้เพิ่นก็สู้ชนเนาะถือว่าโอ้เพิ่นสิมาฮอด นี่ก็เนาะทางสาวแต๋ว หรือว่า อันนี้เพิ่นว่าคนบุญมีเนาะ
แม่
บ่ไร ถ้าคือว่าเฮาทุกข์ยากแต่ว่า หาขี้รักขี้เล็มน่ะบ่ได้แบบนั้น
บ่ได้
ต้องความขยันหรือว่าลุมัน
แม่น
ย่อออกกันบ่
ดุมันอดทน
แม่
ย่อออกกันบ่
งอกบ่
เด้อ
บ่
ผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่ง
ได้บ่สาวแต๋ว
เฮ็ดเจ้าดุเจ้ามันเจ้า
เอาไปบ่ได้บ่จะให้เจ้าไปเจ้าได้ข่อยมา แม่นงอกก็บ่ได้
ได้อยู่เบาๆนึงนะ
ได้อยู่
ได้บ่ เอาไปทางไหนสาวแต๋ว
ข้อยแบกผู้เดียวก็ยังได้เพิ่นน่ะเอาไว้
คุณบ่
ไปนี่ก็ได้
นี่ก็ได้เพิ่นสิใช้ได้มื้อนี้นี่นะออก แตกเนาะ
พอแห้งเนาะ อ่ะหมอมาสาวแต๋วครับวันนี้ เดี๋ยวยันบ่ไล่เพิ่นเมื่อย เมื่อยจับก็
นะ
ขอบใจบ่ไล่เด้อ
โดย ยังบ่ได้ออกกำลังกายดอกมัน ทั้งสแตนกับประทาเพิ่นออกนี่พี่น้อง ไม่ต้อง
ซื้อเป็นเงินเป็นคำเนาะสาวแต๋วเนาะ
เนาะ
รถลายไปได้นี่เนาะแห่นี่เบิดจักรถแล้วซะสแตล
รถที่3บ่
รถที่3บ่นี่
รถมาแห่นี่
ใช่นี่รถที่2นี่เนาะแม่นบ่
ซ้ำกัน
3 คือกันบ่
ซ้ำกันเลย
ไม่บนมาเทื่อนึง แล้วก็ ทั้งบอลี่บ่ บอลี่กับ ลงเลย
สองแต่ว่าทราย ไอ้หิน หินนี่
หินสามบ่
สาม ใช่ช่องบ่
ประมาณนั้น
ประมาณนี้แหละ
หินนี่เพิ่นว่าเทพืชในเปลืองเด้
เพราะว่า
ทราย
ช่วงนี้มันมีแต่งานเทได้หลายว่าค่ะ
อืม โดย เทเนาะ
แม่น
แม่นก็เทกำบอกกำแพงเนาะเทพวกนี้ คานหยังสีคานกำบอกกำแพง
เทคานเทิงอีกก็
หลายอย่างอยู่
พอดีงาม
เนาะ เพราะเราสตาร์ทตัวนี้คิดนี่
ทางนี้ยังบ่ได้มาออกมาดินบ่ นี่ก็จะ
มาอยู่
มาแล้วบ่นี่
มา แล้วก็สแตก็มีสายยางนี่เนาะมานี่
ลายแล้วบัดนี้ให้
เออเดี๋ยว
เปิดน้ำ
เพิ่นทันมาบ่ว่าอะไรบัดนี้นะ
มาแล้วแต่สอน
มาแล้วบ่สแต
โอ้
โดย
น้ำเบิดบ่
น้ำเบิด
โอ้เนาะ
เมื่อคืนก็เบิดคืน
ลองนะบ่นี่ เอาทาง
ฮะ
จะลองตำนะบ่นี่
เอาตอนนี้นะ
บ่
ลองเบิ่ง
ยังอยู่
ตอนน่ะ
โอ้เพิ่นเอานี่ต่ำเลยบ่นี่
เคยจับย่อตำนะบ่
ยังอยู่
ยังอยู่ติ
เนาะเนาะ
เอาไปแจกเบิด
เอาบัดตอนเนาะบัดคลิปที่สองก็ สิตักให้พี่ให้น้องเบิ่ง โดยโอ้เนาะ ผู้ผมพี่น้อง
โอ้จับข้างเดียวตึมๆอันนี้เนาะ
เนาะ
คักอันนี้
ได้กล้ามได้บ่อะไรแต่ละมือนี่
กล้ามได้เจ้านี่
เนาะ โอ้
เราเห็ดเลย
อ๋อ บัดนั่นก็
เนาะ
ยูบได้นี่เห็นบ่เนาะนี่ ยูบหลายตึกได้นี่ พอดีได้บ่อะไรครับซ้ำนี่นะเพื่อใส่มันยูบลงเพราะว่าเพิ่นให้มัน
แม่น
ลุบลงจากคานอยู่แล้วเนาะ
เลย
ทรายซับตัวนี้นี่น่าสิพอดีตัวนี้ตัวนั้นมันใหญ่เพราะว่ามัน น้ำมันบ่อยากมีเนาะให้มันฮีดน้ำเนาะ ปะไปเลยก่อนว่าเนาะ ใช่
พุดอุ้ย พุดเอ้ยเป็นคุมเลยใช่แต่ พุดเป็นคุมเป็นคุมไว้นะ
ป้ามันกลางคืนเจ้ามาอยู่บ่สแตล
มาอยู่
เฮ็ดเป็นคุมเป็นคุมไว้ ห้องได้ห้องหนึ่งเฮ็ดจักสามคุมสี่คุม
บ่ต้องเฮ็ดเลิก ให้พอนั่น ป้ามันก็คักแล้ว ชื่มลง
เอ้ย บ่ได้เต็มนี่คืออะไรนี่นะ น้อยๆนี่ก็ นะ
เนาะ คอยขุดไปเทื่อบอดก็ได้สเตล
ขุดไว้
ยาเพิ่นขึ้นมายาเพิ่นโลมนะ
เลย
แบบนี้นี่กินน้ำบ่ได้เว้าได้นี่ยุบลงได้หลายดินทรายนี่
ไอ้นี่แฮง
สเตลไอ้ตัวนี้นะ เห็นว่าตัวนี้นะ มาน้ำยังบ่
ทั้งเฮือนน้องน้ำผลแล้วล่ะบ่เนาะ
มาน้ำยังบ่ทันได้เด้นี่
ยังแล้วยังอีกเฮิง
ของน้องน้ำผุนกันยังใส่อีกเด้นี่
แม่น
เพื่อนบ่ทา ดูดน้ำใส่ สองเทื่อดูดน้ำนองได้เด้
อ๋อ
นองจนชิบกเลย
บ่คันน้องอยู่ใกล้ก็ คันมีน้องอยู่ใกล้ก็พอดูดมาใช้อยู่นี่ก็
แม่น อันนี้เฮากับพยายามตัวนี้เด้เนาะบ่อะไรเนาะ
ไกล โอ้ย
พยายามเปิดใส่
พยายามสุดตัวนี้
แต่ละมือแต่ละมือ
คันเฮามาน้ำบ่ได้นี่เวลาเฮาก่อเลยเพื่อนเฮาสิแตก
กับปูกะโล
แม่น
ปูกะโลแหละหรือว่าปูกระเบื้องเนาะ มันชุดลงแล้วมันก็แตกบัด
แม่น
เพื่อนบ่ไล่เด้เอาน้ำนี้บ่มาคือกันบ่
โอ้ข่อยบ่ได้มาในนี้เพราะว่าข่อยไว้หลายปีเด้ว่าท่า
โอ้แบ
เป็นปีสองปีพวกก็จังได้แม่นปลูกผักปลูกหมักทุงหมักแตงใช่หั่น
บผลเลย คักไปสับอะไร
แม่น
คือไปที่นี่ ยามฝนตกลงใจแห้งคัก
โดย
แน่นคักเป็นไง โอ้สอบแถว เจ้าได้กราบนะแต่ละมือไปว่าอันนี้ไพ่เฮ็ดให้อันนี้นะ
บ่ไร
อันนี้โอ้คักแค่อันนี้
บ่
บ่
ได้ออกกำลังกายย้อนได้เด้นะแต่เนาะ
ได้กราบใหญ่นะสอบแถวอยากได้อยู่บ่กราบใหญ่
เลย ใหญ่แล้ว
ใหญ่
<laughs>
อยากได้อยู่บ่
บ่
เอาบ่กราบใหญ่
บ่ บ่งาม
มันบอกไง
บ่เต็มจักเทื่อพี่น้องไอ้กลุ่มน้อยๆนี่ก็
มันจะขึ้นมันจะขึ้นเนาะ
เลย
โอ้ยเพื่อแล้วเฮือนเพื่อมาดินได้นี่ก็ขึ้นได้เติบอยู่แล้ว
นี่กล้ามใหญ่หลายเติบอีกแล้ว
นะ
เจ้าอย่างมันขึ้นมันอย่างติ้วมัดไว้เด้อ อ้าวบ่เห็นบ่นักมวยนักหยังเขาเจ้าเนาะบ่อะไรแต่ละมือ
มาบ่ได้แถว
อ๋อ โหดินจน
ลุกปุ้ยลงบ่
เนื้อนเพิ่นเฮ็ดเนาะ ผู้
อืม
อืม
โอ้
จ้ะ
ผู้มาล้างน้ำพี่
มาแล้ว
อือ
พี่น้องเอ้ย
ฮะคุณบ่
โอมีอยู่
มาพี่น้ำนี่
เอาพี่
ว่าโอมีอยู่
โอ้มีอยู่ แห้งโพดเถอะเนาะโอ้ย
โอ้ว่า อีก
ม่านอันนั้น มันขี้ตมเลยบ่อะไร
เปิดน้ำใช่แล้วผมไปกระแทกเนาะ
เปิดเอาน้ำฉีดใช้แล้วเอานี่ไป พังเนาะมันก็พ่งจะตาแล้ว
ได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอเคบัดนี้เด้อสาวแตวเด้อ
เลย
กินข้าวกินน้ำตอนเช้าเด้อท่านได้กินบ่
ยังอยู่
โดยอ่ะโอเคจ้ะเนาะ พอกันในคลิปหน้าเนาะอ่ะสบายดีเด
เลย้สบายด
อทางสาวแตวโดย
ี
ตอนนี้เราขอวางให้เจ้าเอาไปใส่ทางนั้น
เลย
ใส่บอนนั้นกินหมักพลาน บนตะนางมันนั่น บ่ถึงกับดิน อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้ทางเบาตาก็จะได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางเบาตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้เบาตาก็จะได้กลับเข้ามาสบายดีสบายดี